มาแล้วมาแล้วฝนชุดใหญ่กำลังจะมา ลมแรงมากไปดูด้านหลังต่อ นี่ด้านหลังห้องนะครับ ลมแรงมากชุดใหญ่สุดๆเลย ถ้าตกหนัก รับประกันน้ำท่วมเช่นเคย
เนี่ยอย่างที่ผมบอกพี่ไปตามทางแล้วพี่ก็อ้อมเลยมันมีทางวนๆเข้าเข้าอ้อมไปอยู่ แต่สามเหลี่ยมฝั่งนี้มันจะเล็กๆหน่อยนะวิ่งเข้าซอยนี้มาเนี่ยแต่ตรงนี้จะเป็นถนนใหญ่ตลอดแนวเลย โอ้โหขนาดใหญ่นะ มิดล้อเลย ทำไมน้ำท่วมมาตลอดทางเลย ต้องกระดับมาตลอดทางเลย เนี่ยอย่างที่ผมบอกพี่ไปตามทางแล้วพี่ก็อ้อมเลยมันมีทางวนๆเข้าเข้าอ้อมได้อยู่ แต่สามเหลี่ยมฝั่งนี้มันจะเล็กๆหน่อยนะวิ่งเข้าซอยนี้มาเนี่ยแต่ตรงนี้จะเป็นถนนใหญ่ตลอดแนวเลย
มันมองไม่เห็น
น้ำท่วม ท่วมหมดเลย
อะไรเนี่ย
มองไม่เห็นทำไง
เดี๋ยวรถใหญ่ออกมาอีก ตรงนี้ก็เป็นร่องนะ ตรงนี้เป็นร่อง เนี่ยตรงนี้มองไม่เห็น โอ้ย
รอว่างก่อนไหม
เดี๋ยว
ต้องรอว่างก่อนไหม
รอให้รถใหญ่นี่ก่อน
ให้รถหลังเราไปก่อนก็ได้ ลุยไปเลยตามกันไป
นี่แหละมันต้องมาอย่างเงี้ยรถใหญ่มันต้องหลบให้ไม่ไหวหรอก เพราะมอไซค์ ต้องเกียร์สองเกียร์ อ้าว ฟัง ฟังจัง